หักไปเรียบร้อยแล้วมั้ง
เนี่ยเรามาขโมยอะโวคาโดป่ากันนะคะ มาแล้วต้องถ้าถ้าเราขึ้นไปข้างบนนะเจ๊เยอะเลยนะน่ะ
ไหน
นู่นนะข้างบนปลายนู่นน่ะ ข้างบนปลายนู่นน่ะนู่นน่ะ
ทางไหน
เนี่ยกิ่งเนี้ยเยอะเลย
ขึ้นไปได้เหรอ
อ๋อเจ๊ปิ่นเก่งไหมใช่นี่
หึ
ใช่ไหม แล้วลูกมันแก่ด้วยข้างบนน่ะ
ข้างบนนั้นมีบ้านคนปะ
ก็ หนูไม่เคยขึ้นไปสักที ที่นี่ก็จะมี ต้นหมากน้ำนมต้นมะม่วงป่า แล้วก็ มีหมากขนุนมีมะพร้าว มีหลายอย่างอยู่ค่ะ ร่วงมาแล้วค่ะ ร่วงแล้ว เนี่ยค่ะ อะโวคาโด
ข้างบนเยอะเลยอ่ะ
เยอะไหม
เยอะมาก
โอเคค่ะเดี๋ยวช่วยพี่เขาเก็บกันนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับสาวเพชรบูรณ์พัดถิ่น สาวเพชรบูรณ์พัดถิ่น <laughs> ลิ้นพันกัน ค่ะสวัสดีค่ะ